มีชุมชนไหนที่พอที่จะเป็นตัวอย่าง หรือเป็นต้นแบบในการเอาเทียนพรรษานั้นออกมาจากชุมชน มาเผยแพร่ให้ชาวบ้านได้รู้ว่าเนี่ยคือเทียนพรรษาที่ได้ผ่านการคัดเลือกจากคณะกรรมการแล้วนะครับ และนำมาเผยแพร่ ผมเสนออย่างนี้จะถูกต้องไหมครับ ถ้ายังไงถ้าถูกต้องหรือไม่หรือยังไงก็มีการวิจารณ์ได้นะฮะเรื่องนี้อันที่หนึ่งนะครับ อันที่สองเนื่องจากว่าการแห่เทียนแต่ละปีนะครับ ถนนที่ถูกปิดไปเนี่ยเราไม่ได้ใช้ประโยชน์ นะฮะไม่ได้ใช้ประโยชน์ตรงในแง่ไหนในแง่ที่ว่ามีนักท่องเที่ยวจากทั้งชาวไทยและต่างประเทศเดินทางมาจำนวนมาก ปีที่แล้วเนี่ยดูจากปีที่แล้วนะครับ รถที่แห่แต่ละพื้นที่ในรอบถนนเนี่ย นะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นจุดไฮไลท์ของงานคือหน้าลานย่าโมเนี่ย ที่ตั้งอัศจรรย์ครับ
ของเราแล้วก็ชุมชนเข้าไปร่วมกันทำนะครับ ก็เดี๋ยวรูปแบบก็คงจะมองดูว่าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ข้อ2ครับรับครับ เดี๋ยวคงจะไปคุยกันว่าทำไมอัฒจันทร์จะเพียงพอกับการชมนะครับ เดี๋ยวท่านรองและทีมงานจะดำเนินการนะครับ ผมเองผมเห็นด้วยนะครับ อยากเห็นมีอัฒจันทร์เยอะๆหน่อย คนมาจากต่างถิ่นต่างแดนนะครับ คิดอะไรไม่ออกจะได้มีที่ดูนะครับ แล้วก็ปีนี้นะครับ ถนนนะครับจะถูก เขียนนะครับ นิดหนึ่ง เราจะอาศัยถนนนะครับเป็นแนวชี้เลยนะครับว่าเทียนจะเดินจากไหนไปไหนมาไหนครับจะเป็นลูกศรที่ข้างถนน